กลับมาอีกครั้งครับผมสำหรับการ เปิดหาเฟ้นหาความเดือด
大丈夫ですか？
เปิดตู้กิจกรรมนะครับผมสามร้อยโร สองเปอร์เซ็นต์ ไพเวตี้เมดใจร้ายเหรอเมดใจร้ายจริงเปล่า
こんな服を着てるからって。
โอ้โห อ๋อนางเป็น shotgun นี่หว่าไปครับสามร้อยโรของพวกเรามาแน่นอนน่ารักดีเนาะเบิ้มจริงๆเลยน้องเป้เบิ้มเกินไปขอหลุดพิวกิมมาสักตัวเลดฮูดอะไรเงี้ยปะดูกันต่อครับสิบครั้งไปเลยนะแทงแตกหรือเปล่า แทงแตกหรือเปล่า เฮ้ยโหมาทองเลยว่ะ เหลือเชื่อ ปรับเข้าให้สิบโลแรก หนึ่งตัว
ソルジャーファルコ
สามทองไปพี่ประเดิมจัดไปทองเดียวก่อนตอนนี้
ン、命令を待つ。
อ่า อิลิเซียน มาครับผมน้องเมดใจร้าย
ご主人様のメイド、プリバティです。
ต้องแอคหน่อยเบิ่มโพดเอาสักสามทองเลยว่ะมาแล้วครับหนึ่งตู้ครับผมทำสามดาวเหรอแต่ว่าตัวนี้มันเป็นไอ้นี่เป็นลูกซองมาต่อครับผมแตกหรือเปล่า เฮ้ยเอา เอาน้องๆว่าไงล่ะน้องๆ แทงแตกล่ะน้องๆ ทองมา สองทอง สองทองขอพิวกิมไหมพิวกิมพิวกิม เตต้าโอ้โหใครวะเนี่ย เอาว่ะยังดีอยู่ว่ะ น้องอลิสมาแล้วครับผมเมดหนึ่งดาว
機関と一緒に海に出る日を
เอ้า ออกเฮมได้ไงวะเนี่ยเฮมก็เดือดอยู่เอาไว้
楽しみに。
burst บอสหลุด rate มาได้ไงวะเนี่ย diff เฉยเลย นึกว่าจะบวกดาวให้น้องไพเวตี้ซะหน่อย แต่เฮมก็ดีเอาไว้ยิงบอส ย่าม่วงโอ้โห นึกว่าจะแทงแตกรอบไม่เป็นไร มันเริ่มมาแล้วครับผมย่าดีจัดแต่หลุดจัดเหมือนกันให้คนอื่นเขาได้บ้างเฮ้ยไพเวตี้เราอะโรที่สามสิบ โอ้โหไม่แตก อย่านะขอการันตีหน่อยสิ มันไม่มีการันตีนี่หว่าลืมไป ไปดูหน้าตู้อะ เดี๋ยวจะไป limit break สักสามดาวไหมสามดาวแล้วดาวทะลุไปต่อ เฮ้ยมา จัดไปเลยพิวกิมน้อง ซี เจ็ด ไปเหรอจัดไป สองดาว เตต้าอีกแล้วว่ะ อะไรครับเนี่ย โอ้โหอลิสอีกแล้วเหรอ โอ้ พาเวตี้ นั่นแหละครับผมบวกอีกหนึ่งดาวครับ
様のメイド、
ของแท้
プリバティです。
เบิ่มเบิ่มห้าสิบโลห้าทอง จัดไปน้องๆพิวกิมมาหน่อยดิ เกมอะไรครับผม NIKKE ครับผม เฮ้ยหกสิบโลมาอีกหนึ่งทองเฮ้ยตายแล้ว เอาพาเวตี้อีกหนึ่ง มาครับผมเป็นสองดาวซี
ご主人様
เจ็ด ไปเลยไป
強くなる。
ให้มันจบจบไป ไอดีโปรโมทไอโปรโมทที่หน้าเติมเองเจ็บเองดาวเดียวไปสามดาวเบิ่มๆไปปลดล็อก screenshot เฮ้ย นึกว่าจะมาอีก เฮ้ยเอ้าทองแถมว่ะเฮ้ยเจ็ดสิบโลทองแถมเฮ้ย
会えて嬉しいわ。
ตายแล้ว
よろし
เตต้าก็อย่าบอกนะอลิสออก
エストニアのボス、
โลซานน่าเบิ่มเบิ่มอยู่มันมีแบบที่แสงทองแต่ได้ทอง
ロザンナ。何でも。予算が。
เอาเรื่องว่ะอยากได้หมวกแดงว่ะ อันนี้ทองไม่ตอกเลยเกลือเกลือพุ่งออกมาจากประตูต่อครับผมนี่ไงเปิด Privacy Mate ไปได้สามตัวแล้ว เหลืออีกดาวเดียวเนี่ยจะได้เปิด screenshot เฮ้ยโอ้เกลือพุ่งไปต่อครับผมเกมเริ่มไม่รักเราแล้ว มาดิปั้งเข้าไปเลย มันจะทิ้งเราไปนานสักแค่ไหนมันต้องมา โอเคสามดาวแล้ว มับเข้าให้ พาวิตี้เมดใจร้ายเบิ่มเบิ่มไปดู screenshot ก่อน สามดาวเบิ่มเบิ่มปิดตู้ได้ screenshot ว่ะขอลองเปลี่ยนดูนะ
お、おいしくなーれ。
อืม สภาพนี้เปิดบนรถไฟฟ้าไม่ได้ต่อครับผมยังมีอีกเยอะโดนไปกี่โลเมื่อกี้อะไรเจ็ดสิบป่ะแปดสิบ แปดสิบโลสามดาว แม่นี่เกลือพุ่ง เอามามาเปิดหาเลดฮูดล่อไปร้อยยี่สิบโลไม่ออกทองไม่ออกทองก็ใช้ตั๋วตั๋วอ๋อตั๋วฉุดเข้ามา หุยทองแตก เอ้า ม่วงทองแตกครับผมโลที่หนึ่งร้อย เอาละครับผม ซี หนึ่ง ต้องแบบนี้น้อง ซี หนึ่ง มาแล้ว ทองไม่แตก ว้าเงียบไปสองโร มันต้องได้ ซี เจ็ด ไปเลย ไม่แถมพิวกิมให้หน่อยวะ โหไปอีกสามเอ้ยทองแตก มาครับผม เตต้าเหรอ โอ้ไม่พิวกิมว่ะ เฮ้ย น้องง่วง เอ็กเซียเอาเรื่องทองแตกปลาย อุ้ยทองไม่แตกปลาย โอ้โหไม่แตกปลายด้วยอุ้ยแตกปลายอ้าว รัวๆครับวันนี้น้อง มีพี่เท่านั้นแหละที่แข็งแกร่ง เอลิเซียน เอาละครับ ซี สอง มาครับผม
武装点検完了。
Privacy ซีสอง ต่อเนื่องต่อเนื่อง อืมไม่แตก อุ้ยแตกไปอีกแล้วโอ้โห God dude มิสซิลเหรอ อ่าแจ็คเกิลน้องซาดิส น้องแมวน้องแมวอย่าโคพออ๋อโดนโคไปเยอะเหรอ เฮ้ย ทำไมดึงไม่เข้าวะ เดี๋ยวนะมันมีตู้เปล่าด้วยเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันมีตู้เปล่าด้วยเหรอดูดทองเยอะเกินตู้เปล่าก็มีแคปไม่ทันนะดิเมื่อกี้ ไม่มีตู้เปล่าด้วยเหรอวะเหลือเชื่อ What the fuck นี่แหละปนปกติเขาเป็นกัน เอ้าเวรกรรมละตู้เปล่า อุ้ยแตกไปอีกแล้วโอ้โห Dude Where's my pilgrim สี่สาม สองเปอร์เซ็นต์มีอยู่จริง สองเปอร์เซ็นต์มีอยู่จริงน้อง อุ้ยแตกไปอีกแล้วน้อง Dude ให้ง่ายก็ลองดูครับผม
火力が変動す。
สี่สี่ สี่สี่ มันเฉพาะมือทองไอ้น้องเป็นเป็นทางที่ใช่ว่ะ อุ้ยโอ้ ว้าวว้าวว้าว ว้าว ไม่พัก สี่ห้า เฮ้ยมันไม่ง่ายนะเว้ย NIKKE ใครเคยเล่นจะรู้ไอ้น้อง
育てるつもりですか。まあ、悪くありませんね。
เหลืออีกสองดาวอีกสองดาวสองดาวปิดตู้รู้จะลบเกมไปรอบหนึ่งแล้วพี่ อืม ร้อนแรงโอ้ยสองดาวยังไอดีโปรโมทเลยไอดีตัวเองดิไอเวน ไอดีเติมเองกับมือดูทอง ไอดีโปรโมทเหี้ยอะไรล่ะ มึงให้ดูหลักฐานการเติมเงินไหม สี่หก เหลืออีกดาวเดียวปิดตู้ อืมไม่แตกท้าย ขออีกดาวเดียวดองเพชรพิวกิมมาได้เลย ขอดาวเดียว เฮ้ยเดี๋ยวเราไปฉุดเอาไม่ได้ไม่ดีกว่าเหรอเปิดนี่เปลืองแล้วมั้งผมว่า เรื่องไงวะน้องเป้เราไปฉุดเอาดีกว่าวะเออเก็บเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่าไอ้เวนเวนบ้าเปิดเลยดาวเดียวเหลือเชื่อฉุดเลยไหม น้องเป้อยู่ปะเนี่ยขอผมไปซื้อพิวกิมโอเคได้เลยน้องน้องพูดมาพี่ก็จัดให้ ไม่มีการฉุดไม่มีการล้างใดทั้งสิ้นครับผม อืม เฮ้ยมา ไม่ต้องฉุดไม่ต้องรั้ง ตัวสุดท้ายด้วย ซี เจ็ด ไม่ต้องฉุดไม่ต้องรั้ง ไอ้ของแท้ ปิดตู้ ปิดตู้ไปน้องๆ
どこまで私をメイドとして育てるつもりですか？
แอคเลยเนี่ยกูแอคเลยกูแอคเลยปิดตู้ไปน้องๆจบ Dota ทู ผ่าน quest แล้ว ที่มันเทพน้องมือทองซะอย่าง